เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมอยู่ราคาเบาๆเรามาชมเลือกซื้อเลือกขายครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับรีโนเวทใหม่เรียบร้อยครับพร้อมอยู่สวยเหมือนใหม่เลยไม่ต่างจากบ้านใหม่เลยนะครับแปลงนี้ครับ พื้นที่ 52.7 ตารางวาที่เหลือรอบบ้านปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักสวนครัวได้สบาย มีถึง3ห้องนอนเลยนะครับ3ห้องน้ำโรงจอดรถก็มีให้พร้อม หน้าต่างกระจกบานใหญ่ข้างหน้าครับมองวิวรอบด้านโปร่งโล่งสบาย ราคาเพียง 1,990,000 บาทนั่นเอง บ้านเดี่ยวเหมือนใหม่พร้อมอยู่ 1,990,000 บาทครับแถมแอร์ให้ด้วย2เครื่องผ้าม่านติดตั้งให้ทั้งหลัง ฟรีค่าโอน สวยๆคุ้มๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันก่อนครับอยู่ใกล้กับเซฟวันซอย300ยอดนครราชสีมานะครับเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อเจ้าของได้เลย ห้องน้ำกว้างมากเลยครับ แต่ละห้องก็สวยสะอาดครับไม่ต่างจากบ้านใหม่เลย แยกโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยครับ พื้นที่เหลือรอบบ้านอีกเยอะ น้ำไฟสะดวกมีไฟถนนด้วยครับมีเพื่อนบ้านครับไม่มืดไม่เปลี่ยวสนใจก็สายตรงเข้าไปได้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ